ผม โอ้ สวายครับ สวาย โอ้โห สวายมาแล้ว สวายมาแล้ว นี่นะครับ เขี้ยวจัดเลยวันนี้สวาย ผลงานนะครับ มื้อนี้มีแต่ไซส์บิ๊กๆ สวัสดีครับ หากินถิ่นอีสานนะครับ มาแล้วนะครับ หากินถิ่นอีสานมาแล้วนะครับ แฟนเพจ เฟซบุ๊ก บ้านโนนปลา ชาแนลนะครับ คือเก่าครับ เหมือนเดิมมื้อนี้นะครับ ตกปลาหน้าดินนะครับ มื้อนี้เป็นการลองปรุงเหยื่อมาล่อสวายลองเบิ่งนะครับ ว่าจะเป็นจังได ลองติดตามกันเบิ่งครับพี่น้องครับ นี่นะครับ วันนี้ใช้เหยื่อสำหรับสวายนะครับ ผสมมะพร้าวกับกล้วยตานีนะครับ นี่ครับเบิ่งครับ ลองล่อสวายเบิ่งครับมื้อนี้ แม่นคือเก่านะครับ ปานจับวาง
กินกระลิงนะครับ
โอ้ย แม่นขนาดครับ ดึงลูกตุ้มฟงดงดง ยังกินจัดเหมือนเดิมนะครับ หมายเดิม ท่าเดิม ยังกินจัดเหมือนเดิม มาแล้วครับ มาแล้ว
ยังไงมันได้ครับ
เอา โอ้โห ปลากระมังครับ ก็ยัง
ปานกลางครับ
ปานกลาง ปานกลาง ไซส์ 2-3 ขีดนะครับ แต่ผู้เดียวก็กินบ่เบิดคือเก่าครับรุ่นนี้ <laughs> ปิ้งฮ้อนๆ นะครับ จ้ำใส่กับน้ำปลา แซ่บคือเก่าครับ เอาแล้วครับ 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 เอาแล้ว เอาแล้ว ตัวนี้น่าจะสายโหด
ให้กูใบโถไปกูขั้นเดียว
ตามมึงครับตามมึง ลองมึงครับ มาแล้วครับมาแล้ว ลอกกลิกลอกกลิกครับลอกกลิก มึงนะครับตัวนี้ครับ เป็นยังไงครับ ฟังเสียงครับ
ไปคือปลาสวายนี่ไหม
ลองลุ้นกันมั้งครับว่าเป็นปลาหยัง ดึงต่อป่ะครับ
มาขึ้นมาตรงนี้
แม่นล่ะครับเอ๊บแม่นล่ะครับบาดนี้เป็นไงครับอยู่ปะครับ
พูดขึ้นน้ำเลย
อยู่ครับอยู่ปะครับ อยู่ปะครับลองมึงครับ น่าจะเป็นสายโหดครับตัวนี้น่าจะเป็นสายโหด น่าจะเป็นสายโหดครับตัวนี้ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว มึงครับมึงครับ สูตรปลาใหญ่กินปลาเล็กนะครับตะกร้อสลิง เมืองปลายเบ็ดครับเมืองปลายเบ็ด มาแล้วครับมาแล้วครับ วิ่งอย่างแรงครับวิ่งอย่างแรง
โอ้ยหลอกครับ
เมืองครับเมืองครับมาแล้วครับมาแล้ว ดูครับดู ดูครับโอ้โห ขึ้นน้ำแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับ
ปลาสวายอีหลี
สวายอีหลีครับ ผม โอ้สวายครับสวายโอ้โห
รุดซ้ำ
ไม่หลุดครับบ่หลุดครับบ่หลุดครับดันขึ้นเลย ขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลยครับขึ้นเลย สวายครับสวายเนี่ยนะครับ โอ้โหสวายกินลอกสลิง
กินโดนเลยไหม โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่ครับ
ไอ้เหี้ยกินแต่โดน
มาแล้วครับเอายกโชว์นะครับยกโชว์กล้องจังหน่อยเนี่ย นี่นะครับ สวายสวายนะครับไซส์ประมาณ 3-4 โลครับ เสี้ยนใหญ่คนขาแล้วครับมือนี้ เอาครับลุ้นกันดูตัวนี้นะครับ คันโกงนะครับ สมานน้อยวะครับนี่
มาหน่อย
สมานน้อยสมานน้อยคันโกงนะครับร้องมึง มาแล้วครับมาแล้วขึ้นมาใกล้น้ำแล้วครับ ตะเพียนบ่ครับ
เพี้ยนเพี้ยน
ตะเพียนแน่นอนนะครับมาสุน โอ้โหกำมังใหญ่กำมังใหญ่ โอ้โหครับตูดพอดีครับ
หยุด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 
หยุดหยุด มึงเอาละครับโอ้ยครับกำมังใหญ่
ใคร
แม่ไข่ สุดยอดเลยครับ ปลาทูปลาทูนะครับนี่ สุดยอดเลยครับกินมาทั้งปราบสองทั้งบนทั้งล่างนะครับกินจัดครับมือนี้ก็ได้ ตีลงไปกินเลยนะครับเอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลยตึงเลยเอาเลยห้ยที่ไปถ่ายอหย่าง
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย อย่าสนิทนักนะครับอย่าปิดสนิทครับ หมุนครับหมุนงัดหมุนงัด
อย่าไปงานจังซั่น
ยังเอาขาดครับแบบนั้นต้องปล่อยให้มันเล่นน้ำครับ
หามันตัวไง
ออกมาพี่แล้วครับออกมาพี่เลยออกมาพี่เลย ตัวใหญ่อยู่ <coughs> มาแล้วครับ มาอีกแล้วอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นวันของสวาย สวายเขี้ยวจัดวันนี้
ขามไปพุ่นขามหินไปพุ่นเร็วขามหินไปพุ่นเร็ว
ขามหวานอีก
ขามไป
เปิดหวานอีกนิดนึง
ไปยืนนั่นไปยืนนั่นหินพุ่น
นะครับ มาแล้วมาแล้ววันนี้สวายเขี้ยวจัดเลยวันนี้ สวายเขี้ยวจัดเลยวันนี้ มาแล้วมาแล้วนะครับ มาแล้วครับสวายมาแล้ว สวายมาแล้ว สวายมาแล้วสวายมาแล้วนี่นะครับ เขี้ยวจัดเลยวันนี้สวาย
อ่ะ
เอา
เจิมแล้ว
ได้เจิมแล้วครับได้เจิมแล้วเบ็ดเพิ่งออกมาใหม่ เบ็ดใหม่ ลงไปแค่
เจิมแล้วครับ
ไม่ถึงนาทีครับลงน้ำไม่ถึงนาทีหลังนี้เจิมเลย สวาย ไม่ถึงนาทีนะครับ
ถึงได้ปงขั้นเบ็ดหลังก็ลากแล้วเนาะ
วางคันเบ็ดลากเลยนะครับ ทิ้งคันเบ็ดลงไปลากเลย สวายไซส์สวยๆ ปลาเขื่อนลำปาวครับ
อย่าดิดอย่าดิด
ปลาเขื่อนลำปาวไซส์สวยๆเลย
ระวังมือระวังมือ
สวาย นี่นะครับ สุดยอดเลยทีเดียว ไม่ถึงนาทีนะครับตีลงไปว่าถึงนาที ลากจวดเลยนะครับ ลงน้ำ ไซส์สวยๆไซส์สวยๆ
โอ้ยมัดกับมัดอย่าให้มันหัดปากกันจังซั่นหลาย เฮ็ดอย่างงาน
<laughs> ของแท้ครับนี่คนนี้ของแท้ครับ ของแท้ของแท้แน่นอน โหเสียงลอกกระจาย
สบายอีกแล้ว
ลอกกระจายลอกกระจายอีกรอบนึง สวายเขียวแต่ครับมือนี้
อันนี้ก็ปลาเนี่ยกินแต่ที่เหลือเลย มันก็เรียนแห้ง
สวายเขียวแต่ครับ ถ้าเป็นผมสวนตั้งแต่อีกแรกแล้วครับ
จับบ่ทันเนาะ
ตรงนั้นต้องคาบจัดแน่นอน
นี่ว่ามันก็โดดออกคน
เอาแม่นหรอครับ สวายอีกแล้วครับ สวายอีกแล้วครับสวายอีกแล้ว สงสัยนะครับตัวนี้สงสัยว่าจะสวายหรือชะโดครับต้องลุ้นกัน โอ้โหลอกกีกแล้วครับลอกกีกเลย ลุ้นกันบ้างครับ ลุ้นดู โชว์ตัวไปครับโชว์ตัวไป อัดลองเบิ้งครับ อัดกันลองเบิ้ง อัดกันลองดู อัดกันลองดู สวายอีกแล้ว สวายอีกแล้ว โอ้ยหลุด โอ้ยหลุดครับ หลุดหลุด บังคับเกินไปโพดครับ
บ่ได้บังคับ โอ้ยก็ไปเกนี่ล่ะ
อ๋อโอเคไง
ตรงนี้
ตัวใหญ่ตัวงาม
รุ่นหาโลกินได้อยู่ซั่น
เอาครับ มาดูกันตัวนี้ โอ้โห กระมัง big big size big big ครับ เกือบโล
พอมันแม่มัน
พอมันแม่มันครับ
ปลาสวายเฮ็ดกูอีกแล้วว่าซั่น บัดนั้นเอาขึ้นมาเป็นน้อยมันขาด นี่ปลาสวายดึงขาดบุ
มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว ปลาทูปลาทูนะครับ
บาดนี้หลาย
ขออนุญาตนะครับ บ่ได้ย่างไปหาเพิ่นเพราะว่ามันอยู่ในแดด
<laughs>
ปลาทูครับปลาทูโอ้สุดยอดเลยครับ กินจัดคือเก่าครับ
น้ำอยู่หินพอดี
หมายเดิมมาครับ ชมผลงานครับมื้อนี้ ชมผลงาน โอ้โหนะครับเมืองอร่อยครับ ผลงานนะครับ มื้อนี้มิตรไซ big big size big big เลย วันนี้ล่อสวาย ล่อสวายครับล่อสวาย
มันแล้ว มันตัวหน่อยไปมันนั่นนี่เด้อ
ครับ สวายนะครับ
จับนี่
เจ้านี่สวายสาม
กำหางมันไปก่อน กำหางปลาสวายที่บดิน
ตัวซ้ำนี่จะบ่คมบ่ได้หรอกครับ ตัวน้อยกว่านี้นะ
คันกำที่มันสิยึกจังสีซื่อ
โอ้โหลงน้ำลงน้ำนี่นะครับ
อย่าเด้อนั่นอย่าเด้อนั่นแม่ใหญ่เด้อนั่น
นี่นะครับ อีกำอีกำนะครับ ภาษาบ้านแถวนี้เรียกอีกำนะครับ นี่นะครับ เจ้าหนึ่งนะครับ มามึงอีกที่เหลืออีกนะครับ ดูที่เหลืออีกนะครับ ที่เหลือเป็นยังไงนะครับ ชมมึงครับนี่ โอ้ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็แยกขังนะครับ อันนี้ปลา อันนี้ปลาเจนะครับ ปลากระมังนะครับ เหลือสวายอีกตัวหนึงนะครับที่ว่าท่านเอาขึ้นนะครับ นี่นะครับ เหลือสวายอีกตัวหนึงนะครับที่ว่าท่านเอาขึ้น สุดยอดครับพี่น้องผลงานมือนี้ก็ได้ ครับทีมงานหากินที่นิสานนะครับ ครับก็ฝากขอบคุณนะครับ พี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมโดยดีมาตลอดมานะครับ สำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ